อืม
บ้า
อืมป่าสวยจัง เนาะ เอ้ยกับน้อง เฮ้ยอะไรกันนะ บักขี้ดื้ออันนี้บักเพียงแม่ซื้อมันนะแม่บักอันนี้ฮะ บักหูตั้งนี่แม่ซื้อมันว่าได้ไร บักยังก็ หงทอง เบิ่งการ์ตูนนำกัน อันนะ ให้น้องเบิ่งน้ำแน่กว่าเฮ้ย บักซีนอนแบบนั้นก็นั่งเบิ่งดีๆแล้ววะแม่บอกนะ น้องก็อยากเบิ่งน้ำเอื้อยจนโคมเอื้อย <laughs> เบิ่งเอาเด้อบาทเนี่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้าคนร้านกันได อืมพี่น้องเบิ่งแน่นี่ ปากแดงว้าวขวดนมเอื้อยเอาไปกินไปเอากินก่อน อืม
ไว้เดี๋ยวมัน
<laughs> มาดักเอาขวดนมมานา เออประประมวลเห็ดไปให้เอื้อยนะหาคน เอากินซะสะ มานานบดูดหัวนมมาเนี่ย ต้องเอาอันหัวนมตัวซื้อมาแล้วกับเอาขวดเก่าใส่ มันป้อมมั้ง พี่น้องเบิ่งปากแดงบ่เนี่ยก่อนกลับมุกดาหารเนี่ย เบิ่งแน่นี่ ปากแดงแรงฤทธิ์เด้อพี่น้อง สีไม่ออกนะคะอืม สีติดทนติดนานพี่น้องค่ะอืม เอาบ่ออกออกไปเด้อนหนึ่งเห็นว่ากัน อืม หลอดละร้อยยี่สิบ ลิปสติกนี่ อืม เขียนคิ้วเองนะคะอืม คิ้วก็เขียนเองพี่น้องค่ะ อืม มานะ ว้าว โอ้โห ไปเล่นอะไรมานี่ อืม
เหยียบหลังเลยเหยียบหลัง
โคตรละ อืมจะน่อยอาบน้ำได้เมื่อได้ลูกนะ อืมจะหน่อยก็เมื่อได้ ที่พอเพชรถ่าได้พอเพชรก็ยังให้เมื่อแล้ว โอ้ยฮันเดฮันเดฮันเด อ่าก็ไปนอนอู่น้องอ่ะแม่สิไกว เอ้ย เอ้ย ได้กับพุ่น เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย ตาเอ สวัสดีครับตอนเช้า อ้าวส่งบนุ่งบนุ่งส่ง คือบนุ่งส่งล่ะฮะ ฮะมึงแน่ลุงเบิ้ลตัดผมให้พี่น้อง ได้ชงหล่อเลยป้าด ได้ทรงหล่อเลยล่ะครับ น้องเมฆชุดหล่อมา จ้าเอนะนะ จ้าเอนะอ้น อ่า จ้าเอนะ อ่า จ้าเอ จ้าเอจ้าเอ โอ้ยบังจ้อยมันนี่บังจ้อยน้อยๆมันนี่จ้อยน้อยๆก็จ้อยน้อยจ้อยน้อยอันนี้ค่ะ อืม จ้อยน้อยๆก็จ้อยน้อยจ้อยน้อยเพื่อนพี่น้องค่ะ ร้านเห็นได้จ้ะอืม อืม อืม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 ศูนย์พี่น้องถ้าว่าน้ำเด็กน้อยสองอันคนนี่ละศูนย์พี่น้องเอ้ย นะเอื้อยก็ได้ อืม จับอาบน้ำตอนเช้าแล้ว อืม <laughs> จับอาบน้ำตอนเช้าแล้วสดชื่นแล้วนี่จะเดินทางแล้ว บอยบอยบอย อืมนั่นน่ะ
ช่วยดำ
นั่งเอา อืม คนน้องลูกสบายดีนะลูก อืม จ้า เปิดมาหน้า เปิดไม่เท่าหมอน อืมห้องเพลง ใส่รองเท้าก่อนสิลูก จะเล่นเลอะได้เฮาสิได้เมื่อละได้ อืม ให้ผมแห้งก่อนได้แม่มัดผมให้ ผมเพิ่นกาพี่น้องเอ้ยโทษละลูกข่อยโอ้ย ขออุกใจนำเด็กพี่น้องเอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูก บอกไปหามันกินก็ได้หรอก ปลานั่นนะคะ สวยจัง เดี๋ยวหยอกบักน้อยๆนำพี่น้อง บักหัวเหม่งอันนี้ก็บักหัวเหม่ง บักหัวเหม่งบักหัวเหม่งเนี่ยโอ้ยพนักหัวเหม่งหัวเหม่งแต่แต่ น้ำยังบ่อาบได้ดิพี่น้องเบิ่งเด็กๆเด้อพี่น้องคลิปนี้ เด็กๆพาเล่นพาเล่นพาเที่ยว อืม ปากสำหูเข็มน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นสาวเลยนะพี่น้องเอ้ย ชุดแม่ซื้อให้นะโอ้ยเลิกไปแล้วเนาะ ตายแล้ว อืม มาหน้านี่ก็ได้ เปิดแม่เท้ามอน
สบายดีพี่น้อง
อืมปวด
หาหน่อไม้หน้าบ้านไปกบแล้วมันหล่น
อืม
อาตีน้อยมาเหยียบเปื้อนเมื่อตี
พี่น้อง เอ้ยกับน้อง เฮ้ยอะไรก็ได้ บักขี้ดื้ออันนี้บักเพียงแม่ซื้อมันนะแม่บักอันนี้ฮะ บักหูตั้งนี่แม่ซื้อมันว่าอะไร บักงั้นก็ ถุงทอง ถุงทอง ถุงหรือหง อืม
ขวดนี่นะเบิ่งเอาเด้อแบบอย่าง
อืม มานางงงงอะไรลูก หนูทำอะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะวันนี้แหละแม่พากลับ กลับเช้านี่แหละค่ะพี่น้องตอนนี้ห้ากับเจ็ดโมงพุ่นละเก้าโมงพุ่นละพี่น้อง เก้าโมงพุ่นละ อืม ดูความน่ารักของเด็กๆกันนะคะทุกคน เออนักใส่สุดประมนซื้อให้โลแท้วะ มานาน้อยกับพ่อมานาน้อยเออลุงเออลุงเห็นงานบ้านเออลุงหัวจะควมคืออย่างนี้ อืมพี่น้อง อย่าเล่นเปื้อนเด้อลูกเด้อแม่อาบน้ำให้ได้ได้ อืม นะ พี่น้อง อืม อืมอืม นะ อืมบ่ได้ให้ขายเลยพี่น้อง อืม อืมอะไรสุดหล่อนะเฮ็ดนางบาดนี่สุดหล่อนะเฮ้ยแต่ละคนนี่ก็ตื่นมานี่จะเป็นวุ่นวายเหลือเกินเนาะ โพดเนาะคน ใส่รองเท้าดีกว่าน้องลุงเอาเกิบมาใส่ให้น้องเลยลูก
เกิดเกิดแม่เหรอ
เออทั้งเมฆทั้งมนาใส่ทั้งสองคนเลยครับ
เลือกเกิดมานา
อืมใส่ทั้งสองเลยอันนี้เห็ดยังอันนี้ อันนี้เห็ดพี่สังปะ เออ อะไร อืมมา จ้าเอทำจ้าเอประมวลเห็นอะไร จ้าเอ ทุญาเป็นบันี่ทุญาทุญาเป็นบันี่ ฮะลูกโอ้จักควมเถอะวะ น่ารักจุงเบยคนน่ารักจุงเบยก็เป็นนังสิล่ะพี่น้อง ลูกหลานหมู่เจ้าเบิ่งเอาเด้ออย่าถิ่มอย่าปะเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะแต่คนงามๆแล้วก็มีแต่คนหล่อๆโอ้ยลูกผู้ใดได้ขึ้นหน้าตาดีแท้ว่า สวยจังเลยหล่อจังเลย เห็นแล้วก็ภูมิใจ <laughs> พี่น้องค่ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเว้าหยอกพ่อแม่พี่น้องซื่อๆนี่แหละลูกนะสิเป็นอะไรก็ฮักก็งามในสายตาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ป้าผู้ลุงแหละพี่น้องเอ้ย เห็นเอื้อยใส่ให้โอ้ยขี้มูกก็ย่อยพี่น้องค่ะ เห็นเอื้อยลุงใส่ให้เอื้อยเห็นเอื้อยลุงใส่ให้เอื้อยมาหน้าก็อยากใส่นั่นได้พี่น้องไปเอารองเท้ามาให้ประมวลปุ่นไปแล้วคน คนโอ้โห นักเลงนี่มันไปต้องการได้ได้ใส่รองเท้าแหละ อ่า เอา ไปสถิตจะลูกเด้อเล่นนี่ละ อ่า อาบน้ำเด้อเด้อาบน้ำเด้อเด้อ่า แม่ตีเด้มานาน้อยอย่าพาน้องไปเด้อ เออแม่ตีเด้ อืม บอกนะฮะ อ่าได้ใส่รองเท้าแล้ว เอ๊ะน่ารักจุงเบยทำไมน่ารักจุงเบยเอาให้แม่ล่ะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูกอืม อืมสวยจัง สวยจังเลยใส่ชุดนี้สวยจังเลย ใส่ชุดนี้สวยจังเลยน่ารักจังเลยอย่าเล่นดินนะลูกเด้อ อืมอย่าเล่นดินนะคะอย่าเลอะเทอะ อืม เดี๋ยวให้คุณพ่อโทรมารับเรา เพิ่นนะสีแดงแรงฤทธิ์ เพิ่นเพิ่นเฮ้ยพี่น้อง เฮ็ดพี่ช่างอะนะ หือ ทำอะไร อ้าว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เช้ากับอากาศดีพี่น้องอืมไปใส่นะลูก เดี๋ยวเฮ็ดเด้อ ป้าอันเบาหน้าได้ค่ะ เตรียมตัวแล้วพี่น้องเตรียมตัวจะออกเดินทาง ป้าลูก ป้า อืม
บ้า
อืมป้าสวยจัง อืม สวยจังเลย อันนั้นอะอะไรอ่ะถ้วยอะไรอ่ะ ฮะ ถ้วยอะไรลูก นี่นี่นี่ดอกบัวนี่ ไม่ได้ไม่ได้หนูจะไปเอามาตักนี่ไม่ได้ ดอกบัวสวยจังเลยพี่น้องพี่น้อง มันนี่แม่จะเก็บถ้วยซะพี่น้องมนเข้าไปเพียงนะ ฮะ อืม มนเข้าไปยังออกมาเด้อมาเด้อมาเด้อไปได้เมื่อได้ไปได้เมื่อได้ ไปได้เมื่อได้ มาเด้อผีหลอกผีหลอก ผีหลอก เออย่านผีเราเตะ ผีหลอก หมุนเข้าไปนะเอาเอา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาจบกับมานานี่เด้อมานาขี้มึนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าสวัสดีจ้า